โอ้ย หาเว้ย ดึงก็บ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย เล่นขี้แล้วมื้อนี้ มาปลูกบูครับผม อันนี้เป็นเครื่องปลูกบูรุ่นใหม่ครับผม ใส่แฮงเอาเลยพี่น้องเอ้ย ใส่แฮงคน บ่แม่นเครื่องยนต์นะครับผม ทางพื้นมาขี้ตมพี่น้องเอ้ย วันนี้ครับผม ย่างก็สิบ่ได้พี่น้อง ย่างซื่อก็สิล้ม แล้วยังมาลุยขี้ตมอีกวันนี้ ตาย ไพโรจน์เกษตรฟาร์มครับผม ความกว้างของฮูครับผม ห่างคืบหนึ่งพี่น้องเอ้ยครับผม จัดระยะอย่างดีครับผม ให้ได้ 1 คืบครับผม เอาสิลงบ่ลงแล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะครับผม ผักลงอยู่ดอกครับ เพราะว่าปรับมาแล้ว เอ้ย ตาย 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 ได้บ่นาทีหนึ่ง ได้บ่นาทีบ่ มา มาพี่น้อง มาช่วยกันปลูกครับผม มันเร็วเร็วนี่มื้อนี้ เฮ็ดซ่าก็บ่ได้นะครับผม ตับมานี่แหละเบิดพี่น้องเอ้ยครับผม ปลูกทั้งวัน จนกว่าจะเสร็จเนาะพี่น้องเนาะครับผม นี่แหละครับผม งานเกาหลีเนาะครับเนาะครับผม แรงงานเกาหลีทำได้ทุกอย่างครับผม ขี้ได้พี่น้องเอ้ย นี่บ่แม่นขี้ตมธรรมดานี่ เหลืองๆ นี่ โอ้ย ลุยน้ำขี้ครับผม โอเค เบิ่งเอาพี่น้อง ขี้ตมครับผม ขี้ตมครับผม ขี้ตมแบบผสมแบบน้ำหอมเน่านะพี่น้อง เหม็นครับผม เหม็นขนาดเลย นี่ครับผม เวลาซักลงเนาะครับเนาะครับผม ระยะให้ห่างกัน 1 คืบครับผม มันสิลงของมันเองนะครับผม เม็ดบูนะครับผม เวลาเราถอดขึ้นมาพี่น้องเนาะครับผม มันจะลง 3 เม็ดครับผม หลุมละ 3 เม็ดครับผม เม็ดบูสิใหญ่ เดี๋ยวผมจะหยอดตื้นๆ ให้เบิ่งเนาะครับเนาะครับผม ให้เห็นเม็ดบู นี่ครับผม เม็ดบูพี่น้อง จะลง 3 ถึง 4 เม็ดครับผม แค่นี้ครับผม มีทุกหลุมนะครับเนาะครับผม ที่หยอดมาครับผม พามาชมการปลูกบูกับไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะพี่น้อง มื้อนี้แม่นเบิดแล้วครับผม 50 ไร่พี่น้อง วันนี้ต้องเสร็จเนาะครับเนาะครับผม ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม ไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะครับ